สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่ากลับมาแล้วครับเรายังอยู่กับนี่ครับราชายุทธจักรนะครับผลงานของโกวเล้งและงานแปลของคุณน นพรัตน์เช่นเดิมนะครับตอนที่แล้วเราถึงตอนที่ว่าบุรุษหนุ่มสมซ้อผู้นี้ชื่อว่าซิมลังครับได้เข้าไปในป้อมพิทักษ์ธรรมแล้วก็ถูกลี้เชียงแชร์นะครับที่เป็นหนึ่งในประมุขของป้อมพิทักษ์ธรรมนั้นชวนเข้าร่วมกำจัดเทพเจ้าสำราญหรือฉางเง็กกวนที่คิดกันว่าเป็นต้นเหตุของการเข่นฆ่ากันเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็พลันมีรถม้าและมีหญิงสาวลงมาจากรถม้าสวยสักครานเลยหญิงสาวนางนั้นเรียกกันว่าแม่นางเจ็ดนะครับเรามาต่อกันเลยหญิงสาวที่ลงมาจากรถม้าถูกลี้เชี่ยงแฉทักว่าเป็นธิดาคนที่7แห่งตระกูลจูจูฉิกฉิกตระกูลจูและมีผู้นำที่ชื่อว่าเจ้ามหาสมบัติที่ร่ำรวยมหาศาลให้การสนับสนุนเงินทองกับป้อมพิทักษ์ธรรมอยู่บ่อยครั้งจูฉิกฉิกเอ่ยว่าต้องการจะหาตัวของคนผู้หนึ่งแล้วก็ชี้มือมาที่ซิมลังพลันทารกชุดสีแดงสวมหน้ากากปีศาจรูปร่างอ้วนเตี้ยเดินเข้าไปหาซิมลังท่ามกลางความสงสัยและเหยียดหยามจากชาวยุทธรุ่นเยาว์คนอื่นแต่ทารกชุดแดงก็ลากซิมลังไปข้างกายจูฉิกฉิกได้จูฉิกฉิกนางเอามือเกี่ยวชายเสื้อของซิมลังไว้ทารกชุดแดงหันมาลงมือต่อชาวยุทธรุ่นเยาว์ที่ดูถูกซิมลังเพียงสองกระบวนท่าเท่านั้นผู้คนในป้อมพิทักษ์ธรรมก็ตกใจจูฉิกฉิกร้องว่าหวยให้ยีรีบไปแต่เหล่าชาวยุทธและประมุขป้อมพิทักษ์ธรรมใช้แนซาฉีกประกาศจับที่กำแพงออกมาเป็นประกาศจับหวยลุยเสียงหัดอสูรฟ้า1ใน13อสูรฟ้าที่รอดชีวิตจากการชุมนุมนางควรมีอายุ50 ปีเศษมีวิชาตัวเบาที่สูงเยี่ยมและพลังฝ่ามืออำมหิตแต่10 ปีก่อนได้ข่าวว่าจมน้ำไปแล้วแต่ล่าสุดปีก่อนศัตรูที่บาดหมางกับนางและครอบครัว 140 คนเสียชีวิตด้วยฝีมือประจำตัวของนางรางวัลนำจับ 5,000 ตำลึงแต่จูฉิกฉิกกลับบอกซิมลังว่าทารกนี้ชื่อว่าหวยไฮยีไม่ใช่หวยลุยเสียงแล้วก็ช่างหน้ากากปีศาจของหวยไฮยีออกมาใต้หน้ากากเป็นใบหน้าของเด็กน้อยย่อมไม่ใช่หญิงชราวัย 50 อย่างแน่นอนแต่เหล่าชาวยุทธต้องการจะจับตัวมายืนยันให้ได้ทำให้ซิมลังต้องลงมือทั้งกระบวนท่าและวิชาตัวเบาของซิมลังสร้างความตระหนกกับเหล่าชาวยุทธรุ่นเยาว์เพราะมันช่างแข็งแรงสง่างามไร้ที่ติพันจูฉิกฉิกก็คว้าตัวซิมลังกระโดดขึ้นรถม้าแล้วควบจากไปจากป้อมพิทักษ์ธรรมบนรถม้า จูฉิกฉิกยืนยันกับซิมลังอีกครั้งว่าห้วยไฮหยีไม่ใช่หวยลุยเสียงโดยการดึงหน้ากากหนังมนุษย์ออกมาอีกชั้นเป็นใบหน้าของเด็กชายผู้หนึ่งผู้ที่เป็นน้องแปดของนางนามว่าจูโป้ยแต่ชอบให้ผู้คนเรียกว่าหวยไฮหยีมากกว่าและจูฉิกฉิกก็บอกว่าที่หวยไฮหยีใช้กระบวนท่าของหวยลุยเสียงได้เป็นเพราะลอบฝึกจากหวยลุยเสียงตัวจริงดังนั้นช่วงเวลาที่ผ่านมาหวยลุยเสียงอยู่ที่บ้านของตนเวลาที่ประมุขสามของป้อมพิทักษ์คุณธรรมบอกว่าหวยลุยเสียงฆ่าคู่อริและครอบครัว140 คนเป็นไปไม่ได้นางอยู่กับพวกตนตลอดโดยเฉพาะน้องแปดก่อกวนนางจนนางไปไหนไม่ได้เรื่องนี้ต้องมีเบื้องหลังเผลอๆอาจจะเป็นฝีมือของประมุขสามด้วยซ้ำซึ่งตอนนี้หวยลุยเสียงคิดจะทำลายชื่อเสียงของมันกลับคืนพลันรถม้าก็หยุดลงจูฉิกฉิกจอดรับหวยลุยเสียงตัวจริงขึ้นมาบนรถหวยลุยเสียงนั้นสวมชุดสีแดงสวมหน้ากากปีศาจเช่นเดียวกับหวยไฮยีในตอนแรกซิมลังกล่าวทักทายอย่างมารยาทดีหวยลุยเสียงก็ไม่ได้มีท่าทีที่ดุร้ายตามคำล่ำลือแล้วทั้งหมดก็เดินทางต่อไปทางทิศประจิมพอถึงเมืองปี่เอี้ยงพวกซิมลังก็เห็นขบวนลงศพ 17-18 โลงเดินสวนมาทำให้ทั้งหมดนั้นแปลกใจว่าแถวนี้มีโรคประหลาดเหรอซิมลังตอบว่าถ้าเป็นโรคประหลาดก็น่าจะไปเผามากกว่าแบบนี้น่าจะมีการเข่นฆ่ากันเกิดขึ้นแล้วล่ะหวยลุยเสียงเห็นว่าเมืองปี่เอี้ยงเบื้องหน้าเป็นอันตรายไม่อยากจะไปแต่จูจิฉิกต้องสืบให้รู้ความจริงจึงเร่งม้าให้เข้าเมืองจองที่พักในโรงเตี๊ยมแล้วชวนซิมลังกับหวยให้หยีไปเดินเล่นในเมืองแต่หวยลุยเสียงไม่ไปหมกตัวอยู่ในห้องพักพวกซิมลังพากันไปที่ร้านอาหารซิมลังต้องเปรยออกมาว่าเมืองปี่เอี้ยงเล็กๆขนาดนี้ทำไมถึงมีชาวยุทธมารวมตัวกันมากมายจูฉิกฉิกก็ถามว่าท่านรู้จักคนพวกนี้เหรอซิมลังก็เอ่ยชื่อคนทั้ง10ออกมาจูฉิกฉิกถึงไม่เคยพบหน้าคนเหล่านั้นแต่ก็พอที่จะเคยได้ยินชื่ออยู่บ้างยามนั้นพลันมีชายหนุ่มพาหญิงสาวผู้หนึ่งจูงทารกหญิงนางหนึ่งเข้ามานั่งในร้านชายหนุ่มนั้นรูปร่างสง่างามดูมีแววเหี้ยมหาญอำมหิตหญิงสาวนับว่าสวยสักครางแต่มีแผลเป็นตั้งแต่จอนหูผ่านหว่างคิ้วจนมาถึงมุมปากทำให้ดูน่ากลัวอยู่บ้างส่วนทารกหญิงนั้นดูบริสุทธิ์ไร้เดียงสายังหันหน้ามาล้อเลียนกับห้วยให้ยีอีกซิมล้างถามว่าท่านรู้ไหมว่าสองสามีภรรยาเนี่ยเป็นใครพวกเนี้ยมีชื่อเสียงโด่งดังมากเลยนะพันเบื้องนอกมีเสียงหัวเราะดังสนั่นทั้งหมดหันไปดูเห็นชายฉกรรจ์ 7-8 คนเดินคุ้มครองอารักขาหลวงจีนที่ทั้งอ้วนและตัวใหญ่เดินเข้ามาดูชาวยุทธล้วนยำเกรงเกรงใจหลวงจีนผู้นี้หวยให้ยีเอ่ยว่าหลวงจีนผู้นี้เป็นยอดฝีมือเหรอแค่มันเดินเข้ามายังหอบขนาดนี้ซิมล้างเอ่ยว่าเจ้าดูสิชาวยุทธทั้งหมดล้วนให้ความเคารพหลวงจีนผู้นี้แสดงว่าหลวงจีนนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนเมื่อหลวงจีนเข้ามานั่งก็มีคนท้องถิ่นพาชาวเมืองนามอึ้งเบ เข้ามาเล่าเรื่องให้หลวงจีนฟังแลกกับเงินว่าครึ่งเดือนก่อนมีพ่อค้า10 กว่าคนมาจ้างคนงานให้ไปขุดที่นอกเมืองทางเหนือบอกว่ามีเหมืองถ่านหินแต่ขุดมา15 วันก็ยังไม่มีวี่แววของถ่านหินจนเมื่อ4 วันก่อนคนงานพบว่าบนก้อนหินใหญ่ในถ้ำมีอักษรจากลูกธนู 70-80 ดอกสลักว่าถ้าเข้าถ้ำจะพบกับเทพมรณะคนงานก็หวาดกลัวจะไม่ขุดต่อแต่เหล่าพ่อค้าก็เพิ่มค่าแรงให้อีก3 เท่าแล้วคนงานก็ขุดจนพบประตูศิลาบานหนึ่งมีสีแดงเขียนว่าถ้าผ่านเข้าประตูจะต้องตายแล้วคนงานก็หยุดขุดทันทีแต่พ่อค้าก็ตั้งโต๊ะอาหารสุราเลี้ยงจนคนงานเมาไม้แล้วยุให้ขุดต่อคนงานก็ขุดต่อวันรุ่งขึ้นคนงาน100 กว่าคนไม่มีใครออกมาจากประตูบานนั้นเลยหน้าปากถ้ำก็มีครอบครัวของคนงานร้องห่มร้องไห้กันอเนจอนาถจนมีคนกล้าที่จะเข้าไปดูหลังประตูพบเห็นคนงานทั้งหมดล้มตายจนหมดสิ้นพากันนำศพออกมาที่เบื้องนอกพอ3 วันคนที่เข้าไปช่วยขนศพก็พากันล้มตายด้วยที่แปลกก็คือทุกคนต่างล้วนตายในการกระทำแตกต่างกันไม่ว่าจะกินข้าวตัดฟืนตักน้ำแต่ทุกคนตายในเวลาเที่ยงตรงจอมพิษล่าวิญญาณที่อยู่ในกลุ่มชาวยุทธเอ่ยว่าพิษต้องถูกทาแพร่ไว้ตามประตูและผนังถ้ำแม้แต่คนที่กระทบถูกศพยังต้องเสียชีวิตในเวลา12 ชั่วยามพิษชนิดนี้ไม่พบเห็นมากว่า 20 ปีแล้วอึ้งเบก็เล่าต่อว่าหลังจากที่มีคนตายมากกว่า200 คนก็ไม่มีใครกล้าที่เข้าไปในถ้ำนั้นอีกจบความหลวงจีนอ้วนก็ไล่ให้อึ้งเบไปอึ้งเบก็ตะลีตะลานออกไปจนลืมห่อเงินรางวัลทิ้งไว้ฮวยให้หยีจึงกระโดดออกไปหยิบถุงเงินไว้ชาวยุทธทั้งหมดเห็นว่าเป็นเพียงเด็กแต่มีท่าร่างที่สวยงามหลวงจีนอ้วนจึงถามไถ่ชื่อแซ่ฮวยให้หยีก็ตอบว่าจูโป้ยแล้วหลวงจีนก็แนะนำตัวว่าชื่อทุดงมุทิตาหลวงจีนทุดงมุทิตาขยับตัวผนึกกำลังคิดข่มขู่ฮวยให้หยีแต่พอลุกขึ้นกลับหันมองไปทางซิมลังเพราะซิมลังเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับฮวยให้หยีจึงเปล่งพลังพร้อมรอไว้หลวงจีนทุดงมุทิตาเอ่ยว่าในบรรดาชาวยุทธในที่นี้อาตมาพอจะรู้จักว่าใครเป็นใครอยู่บ้างมีแต่ตัวท่านเท่านั้นดังนั้นอาตมาจึงขอทดสอบฝีมือท่านสักหน่อยแล้วก็เอ่ยชื่อกระบวนท่ายุทธออกมาหนึ่งท่าซิมลังก็ตอบด้วยชื่อกระบวนท่าลับเช่นกันแล้วทั้งสองก็ผลัดกันเอ่ยชื่อกระบวนท่าตอบโต้กันอย่างฉับไวแต่ไม่ว่าหลวงจีนทุดงมุทิตาจะเอ่ยกระบวนท่า สุดยอดโจมตีซิมลังอย่างไรซิมลังกลับเอ่ยกระบวนท่าพื้นฐานทั่วไปเอาตัวรอดและโจมตีกลับได้อีกด้วยการโต้ตอบระหว่างคนทั้งสองถึงแม้จะไม่ได้สัมผัสกายกันชาวยุทธในร้านอาหารต่างก็อดลอบกลืนน้ำลายไม่ได้ดุเดือดไม่ต่างจากลงมือจริงกันเลยพันหลวงจีนธุดงค์มุทิตาก็หยุดเอ่ยชื่อกระบวนท่าแล้วก็กล่าวว่าประสบฝีมือไร้กาจอาตมาไม่สามารถระบุที่มาของท่านได้หวังว่าท่านจะยินยอมติดตามพวกเราไปที่ถ้ำถ่านหินแห่งนั้นซิมลังตอบว่าแน่นอนหลวงจีนธุดงค์มุทิตากระโดดออกไปหน้าลานพลังสีขาวพุ่งออกจากแขนจีวรดันหินเขียวประดับหน้าลานที่หนักกว่า500ชั่งซัดใส่ซิมลังซิมลังก้าวออกมาเสื้อผ้าคล้ายมีลมอัดอยู่ภายในยกสองมือขึ้นต้านพลังไร้รูปลักษณ์สองสายผลักหินยักษ์ลอยอยู่กลางอากาศพันมีควันสีขาวพวยพุ่งออกจากศีรษะชาวยุทธต่างร้องเป็นเสียงเดียวกันว่าพลังฝีมืออันไร้กาจซิมลังผลักก้อนหินยักษ์ลอยกลับไปด้วยความเร็วที่เท่ากันแล้วกระโดดออกมาด้านนอกดักหน้าก้อนหินยักษ์ยกมือรับแล้ววางลงในตำแหน่งเดิมพอดีแล้วพลิ้วตัวกลับมายืนที่เดิมโดยไม่มีอาการเหนื่อยอ่อนซิมลังประสานมือเอ่ยว่าข้าน้อยไม่มีสิ่งใดจะตอบแทนไต้ซือขอถวายสุราจอกหนึ่งแล้วซิมลังก็ตบโต๊ะจอกสุราที่มีสุราเต็มเปี่ยมลอยขึ้นจากโต๊ะลอยเข้าหาหลวงจีนธุดงค์มุทิตาหลวงจีนธุดงค์มุทิตาอ้าปากขึ้นจอกสุราถูกกำลังภายในดูดเข้ามาและคาบจอกสุราดื่มแล้วจอกสุราก็กลับลอยกลับมาที่โต๊ะทั้งสองพยักหน้าเลื่อมใสซึ่งกันและกันพลันมีเสียงร้องโหยหวนแว่วมาจากเบื้องนอกแล้วใกล้เข้ามาจนเสียงร้องนั้นแว่วอยู่ภายในร้านซ้ายขวาไม่รู้มาจากทางใดแน่ชาวยุทธทั้งร้านได้ยินเสียงคร่ำครวญเช่นนั้นก็อดขนลุกไม่ได้หลวงจีนธุดงค์มุทิตากระโดดประชิดหน้าต่างฟาดหน้าต่างพังออกไปลมกระโชกเข้ามาหอบใหญ่ทำเอาร้านอาหารตกอยู่ในความมืดเสียงคร่ำครวญร้องว่าเข้าเมืองปี่เอี้ยงอย่าละโมบมิฉะนั้นจะต้องตายเสียงในร้านอาหารยิ่งชุลมุนวุ่นวายเสียงผู้คนกระโดดออกจากร้านท้องฟ้าก็มืดมิดหลวงจีนธุดงค์มุทิตาโลดแล่นไปตามที่มาของเสียงพลันรู้สึกว่ามีร่างสามสายพุ่งแซงหน้าไปแล้วหยุดลงไม่ไกลผู้ที่อยู่เบื้องหน้ากลับเป็นชายหญิงสามีภรรยาในร้านอาหารและซิมหลังทั้งสามกำลังก้มมองบางอย่างบนพื้นอยู่บนพื้นกับมีซากศพผู้คนอยู่ 7-8 คนล้วนแต่เป็นชาวยุทธในร้านอาหารนั่นมีคนผู้หนึ่งยังมีลมหายใจอยู่เอ่ยว่าธนูอย่าเยือกแล้วมันก็สิ้นใจไปซิมลังร้องถามหาคบไฟพอได้แสงสว่างจอมพิษล่าวิญญาณที่ตามมาก็เอ่ยว่าเป็นพิษจากอาวุธลับซิมลังเปิดเสื้อของคนตายเห็นบาดแผลที่ทรวงอกโลหิตไหลออกมาเป็นสีดำแสดงว่าถูกพิษแน่แล้วแต่ไม่มีร่องรอยของอาวุธลับแม้แต่น้อยแต่ซิมลังระบุได้จากบาดแผลว่าอาวุธนั้นเป็นอาวุธจำพวกธนูทันใดนั้นมีเสียงเพลงแว่วมาอีกว่าทูตมรณะยิงธนู ละลายกลายเป็นโลหิตในร่างธุดงค์มุทิตาร้องว่ารีบตามแต่เสียงร้องดังแว่วเดี๋ยวใกล้เดี๋ยวไกลเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาหลากหลายทิศทางจะตามต่อได้อย่างไรพันเด็กน้อยที่อยู่ในอ้อมอกของชายหนุ่มก็ร้องไห้ขึ้นชี้นิ้วไปเบื้องหน้าว่าปีศาจอยู่ที่นั่นเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายชายหนุ่มเอ่ยปลอบว่าเท่งเทงในโลกนี้ไม่มีปีศาจหรอกแต่สายตาก็อดมองไปทางที่เด็กน้อยชี้ไปไม่ได้ธุดงค์มุทิตาหัวเราะเอ่ยว่าเดรัจฉานปลอมเป็นปีศาจหลอกได้แต่เด็กน้อยพวกเราตามไปพิสูจน์เลยดีกว่าจอมฝีดาษเฒ่าที่อยู่ในกลุ่มก็เอ่ยขึ้นว่าใครหวาดกลัวก็กลับไปรอที่โรงเตี๊ยมก่อนก็ได้ไม่คิดว่าจะมีชาวยุทธที่ติดตามมาไม่น้อยกลับไปจริงๆเด็กหญิงร้องบอกไม่อยากไปซิมลังจึงเดินไปบอกให้สองสามีภรรยาให้พาเด็กกลับไปก่อนเดี๋ยวเด็กจะตกใจเป็นอันตรายสองสามีภรรยาจำต้องพาลูกกลับแต่จอมฝีดาษเฒ่ากันแน่กันแหนว่าอ้างเด็กสตรีผู้เป็นมารดาขยับตัวหักป้องยาสูบของจอมฝีดาษเฒ่าปักลงบนพื้นหิมะจมมิดแล้วจากไปปล่อยให้จอมฝีดาษเฒ่าคิดจะตามไปหาเรื่องซิมลังก็ห้ามไว้บอกว่าให้ดูที่พื้นหิมะก่อนป้องยาสูบที่หักนั้นปักลงพื้นหิมะแล้วยังปักลงพื้นดินที่แช่แข็งอยู่ใต้หิมะแน่นแสดงว่าพลังฝีมือของหญิงสาวนั้นไม่ธรรมดาซิมลังเห็นจูฉิกฉิกกับหวยให้ยีไม่อยู่ไม่ได้ตามมาเลยตัดสินใจที่จะโลดแล่นตามหลังของธุดงค์มุทิตาไปไม่ทันไรก็มีเสียงร้องมาจากเบื้องหลังเป็นชาวยุทธคนหนึ่งถูกทำร้ายล้มลงพวกธุดงค์มุทิตากลับตัวมายังที่เกิดเหตุธุดงค์มุทิตาเอ่ยว่าเคลื่อนที่ด้วยความระมัดระวังนะทำเครื่องหมายจากรอยเท้าของตัวเองด้วยซิมลังลอบชมเชยหลวงจีนผู้นี้ว่ารอบคอบนะดูจากรอยเท้าของชาวยุทธหลายคนที่จมลึกลงไปแสดงถึงฝีมือที่ห่างกันรอยเท้าของธุดงค์มุทิตาก็เพียงรอยบางๆบนหิมะแต่ทุกคนก็ต้องตกตะลึงกับรอยเท้าของซิมลังเพราะไม่มีใครเห็นรอยเท้าของซิมลังไม่มีใครคิดว่าชายหนุ่มซอมซ่อผู้นี้จะมีวิชาตัวเบาถึงขั้นเหยียบหิมะไร้ร่องรอยแต่จากที่ดูสถานที่เกิดเหตุก็ไม่มีรอยเท้าผู้อื่นอีกและสภาพศพก็เหมือนเช่นคราวก่อนมีรอยคล้ายธนูแต่ไม่พบอาวุธและบาดแผลที่หน้าอกก็มีโลหิตสีดำไหลออกมาเช่นกันครับเหล่าซือขอเล่ากับราชายุทธจักรต้องหยุดไว้ตรงนี้ก่อนละกันครับเป็นอันว่าในเมืองปีเอี้ยมีถ้ำลึกลับที่อ้างว่ามีเทพมรณะคอยสังหารผู้คนอยู่คดีนี้จะเป็นยังไงมาติดตามกับเหล่าซือขอเล่าราชายุทธจักรในคราวหน้าสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับขอบคุณครับอย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกันแล้วก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกันขอบคุณครับ